And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับการรีวิวตัวยาง Metzeler Karoo Street นะครับ หลังจากที่ผมใช้ไปประมาณ หมื่น กิโลเมตรด้วยกันนะครับ จากทริปนนทบุรีถึงเบตงนะครับ นนทบุรีถึงแม่สาย แล้วก็ในส่วนของทริปกลุ่มและมาทริปล่าสุดนะครับ ที่ยังไม่ได้ปล่อยคอนเทนต์ออกไปก็คือนนทบุรีถึงจังหวัดภูเก็ตนะครับ ระยะทางตอนนี้โดยรวมของตัวยางเนี่ยถึงระยะที่ประมาณ หมื่น กิโลเมตรแล้วนะครับ ความรู้สึกของการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกกัน แล้วก็ในส่วนของท้ายคลิปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมีส่วนลดพิเศษนะครับ ที่ผมขอมาจากทางผู้ผลิตนะครับ คือบริษัท Metzeler อ่าเป็นส่วนลดให้กับสมาชิกผู้รับชมคลิปในวันนี้นะครับ จากช่อง Tom Rider Channel นะครับ กับในส่วนของสมาชิก Touring Club Thailand นะครับ ที่มารับชมในคลิปนี้นะครับ จะเป็นส่วนลดอะไรยังไง ติดตามรับชมได้ในท้ายคลิปนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงตัวประสิทธิภาพของยางและก็การใช้งานยางตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างนะครับ จากที่ผ่านมานะครับ ผมไปในหลาย ๆ จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทริปยิงยาวถึงเบตงทริปนั้นจะเป็นทริปครั้งแรกนะครับ ที่เพิ่งเปลี่ยนยางไปใหม่ ๆ นะครับ การใช้งานการเดินทางของตัวยางเนี่ย ถือว่าทำการยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีนะครับเส้นทางของจังหวัดนนทบุรีจนถึงเบตงในช่วงของตั้งแต่ยะลาขึ้นไปเนี่ยนะครับ เข้าสู่เบตงมีเส้นทางที่ซับซ้อนแล้วก็มีโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ การทำงานของตัวยางเนี่ยสามารถยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดี ผมสามารถเข้าโค้งได้ที่ความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ ตัวยางเองถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ กับทางเรียบแม้ว่าจะเป็นยางในลักษณะของกึ่ง on-road หรือออฟโรดก็ตามนะครับ ในส่วนของ เวลาเราผ่านบางพื้นที่ที่เป็นลักษณะของพื้นที่ที่เป็นโคลนเป็นเลน หรือว่าเป็นทางขรุขระมีหินมีกรวดนะครับ ตัวยาง Metzeler เองก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ผมหมดห่วงและเรื่องทางขรุขระทางฝุ่นนะครับ อย่างที่เราลุยมาในวันนี้ก็จะเป็นทางขรุขระทางดินนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีดินติดล้อก็ตัวยางเองก็หมดปัญหาครับเรื่องการลื่นไถลแน่นอนนะครับ ใครที่ คิดว่าอยากจะเปลี่ยนมาเป็นสายที่แบบว่าค่อนข้างกึ่งลุยๆหน่อยนะครับ ให้กับ สภาพถนนที่มันมีหลากหลายมากขึ้นนะครับ ตัวยางตัว Metzeler ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ในส่วนของตัว Karoo Street เรามาพูดถึงประเด็นต่อมาก็คือในส่วนของตัวยาง ที่เป็นการเดินทางในลักษณะของบนถนนทางเรียบ หลายๆคนคงกังวลว่า ตัวยางเนี่ยเหมาะหรือเปล่ากับถนนทางเรียบนะครับ จากที่ผมใช้มา หมื่น กิโลเมตรเนี่ย ผมพบว่าการใช้งานของยางเนี่ยทำการยึดเกาะถนนได้ค่อนข้างดีนะครับ เปรียบเทียบแล้วอาจจะมีในส่วนของเสียงนะครับ เวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ตัวยางอาจจะมีเสียงบนถนนนะครับ แต่ไม่ได้ดังมากจนถึงว่าน่ารำคาญหรืออะไรเลยนะครับ มีเสียงใกล้ๆเคียงกับยางทั่วๆไปนะครับ feeling การขับขี่การใช้ยางตัว Metzeler Karoo Street ตัวนี้ ถือว่าทำออกมา ค่อนข้างแตกต่างกับตัวยางเดิมติดรถนะครับ ถ้าใครที่มียางเดิมติดรถอยู่ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้รับรองได้เลยว่าการใช้งานเนี่ย feeling จะสัมผัสได้เลยว่าการยึดเกาะถนนเนี่ยค่อนข้างต่างกันเยอะเลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ การขับขี่บน พื้นที่ที่มีน้ำนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ จากการที่ผมขับขี่ไปทริปของนนทบุรีไปแม่สายนะครับ แล้วก็มีการเดินทางกลับจากแม่สายไปแม่สอด และทริปสุดท้ายก็คือแม่สอดกลับยังจังหวัดนนทบุรี ทริปนี้เป็นทริปที่มีการลุยฝนตลอดเส้นทางนะครับ จากที่เห็นได้ใน insert ตัวนี้นะครับ ตัวการทำความเร็วเนี่ยเราสามารถขับขี่ที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนทางที่มีฝนตกหนักเปียก สภาพมีน้ำขัง บนผิวจราจรนะครับ ก็ถือว่าสามารถรีดน้ำขับน้ำออกมาได้อย่างเป็นอย่างดี แล้วก็ ความรู้สึกของอ่าการขับขี่เนี่ยค่อนข้างไม่มีอาการส่ายให้เห็นนะครับ ไม่มีอาการท้ายสะบัดหรือว่าเวลาขับไปแล้วถ้าเกิดปกติแล้วถ้ายางรู้สึกว่า ยางไม่มีคุณภาพเนี่ยเวลาเราขับขี่เนี่ย มันจะรู้สึกว่ามีท้ายอาการท้ายส่ายนะครับ หรือว่าอาการหัวส่าย หรือเวลาเข้าโค้งเนี่ยจะมีอาการสะบัด นั่นคือยางที่มีประสิทธิภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ในตัวของ Metzeler Karoo Street เนี่ยจากที่วิ่งมาผ่านหน้าฝนรับรองได้เลยว่า คุณสามารถลุยฝนได้แม้ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ตามนะครับ ถือว่าปลอดภัยนะครับ ตัวยาง Metzeler Karoo Street จริง ๆ แล้วเหมาะกับใครนะครับ ถ้าพูดถึงในมุมมองของสาย touring ผมว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เปรียบเทียบแล้ว บางคนเคยใช้ตัวยาง Metzeler Karoo Street ตัวนี้นะครับใน ADV สามห้าศูนย์ แล้วอาจจะไม่รู้สึกว่ามันจะเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบางบางความรู้สึกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับรูปทรงของรถด้วยนะครับ ความสูงของรถนะครับ การเซ็ตตัวในในส่วนของโช้คอัพนะครับ การขับขี่ท่าทางการขับขี่นะครับ ซึ่งมันมีผลต่อองค์ประกอบการขับขี่ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ ซื้อ ADV สามห้าศูนย์ ไปนะครับ เปลี่ยน ส่วนใหญ่หลายๆคนที่ผมพบเห็นนะครับ อยากจะเปลี่ยนยางจาก Metzeler Karoo Street มาเป็นตัวยางอื่นนะครับยี่ห้ออื่น แต่ความเป็นจริงแล้วเอาเวลาเราเอาตัวยางตัวนี้นะครับ มาใช้ในส่วนของตัว Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยกลับพบ feeling ที่แตกต่างกันนะครับ คือความรู้สึกของการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้น อาจจะด้วยรูปทรงนะครับของตัวรถเองอ่าอาจจะด้วยเรื่องของความสูงของตัวรถเองที่ไม่ได้สูงมากนะครับ จากพื้นแล้วก็ระยะโช้คอัพที่มันค่อนข้างต่ำกว่านะครับ ทำให้การขับขี่กับตัวยาง Metzeler Karoo Street เนี่ยตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวการใช้งานจาก หนึ่งหมื่น กิโลถามว่าผมรู้สึก พึงพอใจไหมแล้วก็ให้คะแนนเนี่ยสิบเต็มสิบเนี่ยผมให้เท่าไหร่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวยางตัวนี้ทำได้ดีในระดับประมาณ แปดถึงเก้า เลยนะครับ เต็มสิบคะแนนซึ่งถามว่า ตัวยางรอบต่อไปผมจะเปลี่ยนเป็น Metzeler อีกไหมผมก็ยังยืนยันว่าจะเปลี่ยนเป็น Metzeler Karoo Street นะครับเพราะว่ามันตอบโจทย์กับการเดินทางของผมมากกว่านะครับในส่วนของอ่าสายที่เป็นสายซิ่งสายเป็นอ่าล้อที่เป็นกึ่งสปอร์ตอ่ะผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมชอบยางตัวนี้มากกว่าแล้วก็จากที่เราใช้เองจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวยางเนี่ยมันค่อนข้างจะ มีประโยชน์หลากหลายด้านนะครับมันเหมือนกับ เขาเรียกว่ากึ่ง on road off road ของจริงนะครับสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระนะครับในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากทาง Metzeler Thailand นะครับมอบส่วนลดสิทธิพิเศษให้กับสมาชิกช่อง Tom Rider Channel นะครับและก็สมาชิกในส่วนของ Touring Club Thailand นะครับ ใครที่สนใจยาง Metzeler Karoo Street ตัวนี้นะครับจากที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับเพียงสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นอยู่บนด้านหน้าจอตรงนี้นะครับเข้าไปในไลน์กลุ่มของตัว Metzeler Thailand นะครับเพื่อรับส่วนลดพิเศษนะครับจากราคาปกติที่ร้านอื่นๆลดกันอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับยาง Metzeler Karoo Street ช่องเราเองได้รับส่วนลดพิเศษคือ สี่พันหกร้อย บาทนะครับท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปใช้ส่วนลดนี้ได้นะครับเพื่อจะรับส่วนลดแล้วก็ไปติดตั้งกันได้ฟรีที่ศูนย์ Mezmotowork นะครับ วันนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับกับทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้เราเองมีจำหน่ายเสื้อกลุ่มของ Touring Club Thailand อยู่นะครับที่ขึ้นตามรูปนี้นะครับใครสนใจก็เข้าไปดูในคำอธิบายใต้คลิปคำบรรยายใต้คลิปได้นะครับตัวยาง Metzeler Karoo Street เองก็เช่นกันนะครับหากใครสนใจก็เข้าไปดูในส่วนของคำบรรยายใต้คลิปได้นะครับผมทิ้งเอาไว้ให้แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับขอบคุณครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win.